สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 6 พฤษภาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปดูงานรับรางวัลของซาลาห์นะครับที่ FWA เนี่ยตัวละครลับโผล่ครบเลยนะครับชวนจิ้นเลยนะฮะรวมไปถึงเรื่องราวเตรียมวัดใจสัญญามาเน่ในช่วงซัมเมอร์แล้วก็เปิดตัวเสื้อใหม่ลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ สำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลากหลายสาขานะครับแล้วก็ที่นครปฐมสาขาใหม่เปิดแล้วด้วยที่หลังองค์พระนะครับสามารถโทรสั่ง Delivery นะครับ 021054555 นำกลับไป สั่งกลับไปกินบ้างก็ได้นะครับ รวมไปถึงเสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับใครที่สนใจเสื้อรุ่น The Daily Duo Diaz Shota นะครับก็เปิด Pre-order นะครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับไซส์เสื้อมีทั้งไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่นะลองสอบถามสั่งซื้อได้นะครับที่แอดไลน์ @codeact.shop นะมีรายละเอียดครบถ้วนรวมไปถึง QR code นี่ก็สแกนเข้าไปในไลน์ได้เช่นกันนะครับ มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะครับเริ่มต้น ผมขอไปอัปเดตกันที่ โรเบโต ฟิมิโนกันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีล่าสุดเมื่อวานนี้มีการปล่อยภาพการซ้อมออกมานะครับทั้งเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะ โรเบโต ฟิมิโนอย่างที่เห็นในภาพครับกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วดังนั้นลิเวอร์พูลน่าจะ full team ครับในสุดสัปดาห์นี้ถ้าไม่มีใครป่วยอะไรนะก็คือน่าจะครบทีม ได้ฟิมิโนกลับมาเป็นข่าวดีมากๆเดี๋ยวเจอกับสเปอร์ครับ ส่วน การ เมื่อวานนี้ตามนัดเลยไหมที่ผมรายงานไปบอกว่าบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยก็จะมีการเปิดตัวเสื้อ ซีซั่นใหม่ของลิเวอร์พูลมาซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับลิเวอร์พูล เปิดตัวเสื้อประมาณบ่ายสองบ้านเราตามนัดเป๊ะเลยฮะ แล้วก็นี่ฮะเรามาดูคร่าวๆกันแล้วกันนะคือผมว่าอันนี้ต้องดูไปที่รายละเอียดข้างในผ้าฮะ เสื้อเป็นสไตล์แบบเรียบๆนะแต่ว่าข้างในเนี่ยจะมี เป็นลายด้านในอ่ะเห็นไหม ต้องมองดีๆนะถึงจะเห็นเห็นไหมครับ แขนเสื้อจะเป็นสีที่เข้มกว่านะลองดูไปฮะ นี่ฮะไทเลอร์มอร์ตันนะ ฮาวิเอเลียต อันนี้นักเตะผู้หญิง ทีมหญิงนะอาโน มาเน่นะเฮนโดมาในแบบมากันครบฮะ นี่ครับ เฮ้ยออกเลตยังมาด้วยนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้ไปต่อหรือเปล่านี่พี่บิ๊กเวิร์ดนะฮะฟานไดนะครับแล้วก็ดีอาร์สนะ ทีนี้เนี่ย อันนี้ด้านหลังให้เห็นหน่อย ด้านหลังนี่จะมีลายคล้ายๆด้านหน้าเลยอันนี้เป็น great player นะ แล้วก็แต่ว่าจะมีตรงเนี้ยเป็นสีเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงแขนเป็นแขนจ้ำแล้วก็ตรงตัวหนังสือเนี่ย ขอบเป็นสีเหลืองด้วยนะ ก็ดูเท่ดูเก๋ดีคือดูเรียบหรูอารมณ์ประมาณนั้นทีนี้นะครับ ใน ในเว็บทางการที่เขาปล่อยภาพออกมายังไม่ได้มีปล่อยเป็นภาพโกออกมาหมายถึงว่าเสื้อผู้รักษาประตูแต่ว่าในโลกออนไลน์มันมีแชร์กันแล้วล่ะว่า เสื้อผู้รักษาประตูปีหน้าในเสื้อเบอร์หนึ่งนะ มันจะมีเสื้อแบบว่าเสื้อโกมันจะมีหลายสีไงบางทีจะมีสี ปีนึงจะมี2แบบอย่างเงี้ยแต่แบบแรกที่ปล่อยออกมาแล้วนั่นก็คือสีม่วงครับ ก็ถือว่าแปลกตาไม่ค่อยได้เห็นเสื้อลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตูเป็นสีม่วงเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเหลืองเขียวดำใช่ไหมอันนี้ สีม่วงน่าจะเป็นสีแรกนะครับ แล้วก็ <laughs> ในภาพนี้นี่โอ้ดูเป็นกันเองมากเลยนะทั้งนักเตะหญิงทั้งแล้วก็มีล็อบบี้ฟาวเลอร์มาด้วยนะฮะใส่ชุดเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเตรียมจำหน่ายเท่าที่ผมอ่านมานะน่าจะเตรียมจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมประมาณเดือนนี้แหละประมาณวันที่19ฮะ ก็เตรียมหาซื้อกันได้นะฮะ ตามช็อปไนกี้ต่างๆทีนี้ มาดูกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างดีกว่านะครับ มีชื่อเข้าชิงครับใน ลุ้นผู้เล่นลุ้นเป็นผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับโดยผู้ที่เข้าชิงเนี่ยมีโทมัสแฟรงค์ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับมีเป๊ปกวาร์ดิโอลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีไมค์แจ็คสันของเบอร์ลี่แล้วก็มีเจอร์เก้นคล็อปนี่แหละนะดังนั้น เข้าไปโหวตเลยนะครับสำหรับคนที่งงว่าไปโหวตยังไงอาจจะไปที่เว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลคลิกเข้าไปแล้วมันจะมีให้ลิงก์กดเนี่ย click here เนี่ยเห็นไหม หรือคุณจะไปที่เว็บไซต์พรีเมียร์ลีกก็ได้แล้วลองไปหาดูในหน้าแรก นะ มันก็มีวิธีโหวตอยู่ง่ายๆเนี่ยผมโหวตเลยนะ เจอเก้นคล็อปปึ๊ก เรียบร้อยอ่ะผมส่งผลโหวตของผมไปแล้วนะ ก็หวังว่าคล็อปจะได้นะ ส่วนเตียโก้คันทาร่าก็ได้ชิงผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือน เมษายนเช่นกันนะครับวิธีโหวตก็เหมือนกันจะเข้ามาเว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลก่อนก็ได้แล้วคลิกลิงก์ไปอีกทีหนึ่งหรือจะเข้าไปที่ เว็บไซต์อะไรเนี่ย plpotm.easports.com อันนี้ก็โหวตให้ โหวต now ก่อนนะ เตียโก้คันทาร่า เรียบร้อย แป๊บอันนี้ผมก็โหวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของโมซาลาห์กันบ้างดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีการ บินไปที่ลอนดอนแหละนะฮะไปงานรับรางวัล นะผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2022 ของสมาคม The Football Writer Association นะครับหรือว่าสมาคม นักข่าวฟุตบอลนั่นแหละนะก็คือเป็นรางวัลที่ ออกในทุกๆปีอยู่แล้วนะที่มีการประกาศให้กับนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทุกๆปีโดยเป็นผลโหวตจากนักข่าวฟุตบอลในอังกฤษ นะซึ่งเป็นซาร่าได้ครับจริงๆรางวัลนี้ประกาศมาตั้งแต่ 2-3 วันก่อนแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้มีการมอบอย่างเป็นทางการแต่เพิ่งมามอบอย่างเป็นทางการเมื่อคืนนี้นี่แหละซาร่าบินไปรับอย่างที่เห็นครับถือถ้วยรางวัลยิ้มแฉ่งนะฮะแต่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าซาร่ารับรางวัลเท่านั้น มันอยู่ที่อันนี้ด้วยฮะ ในงานรับรางวัลเนี่ยใครไปบ้างอันนี้สำคัญ รูปมีการเปิดเผยออกมาแล้วครับ นะมีทั้ง นี่ฮะเห็นไหม เอเย่นส่วนตัวของซาร่าคือคนซ้ายสุดครับ นะ อัมบัตอิซ่านะฮะไปด้วยและที่พีคกว่าตัวละครครบอย่างที่ผมพาดไว้บนพาดหัววันนี้ก็คือ เห็นถัดมาจากซาร่านะครับด้านขวามือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันที่ยังเหลือสัญญาอยู่อีก2เดือนจนจบซีซั่นนี้ก็เดี๋ยวแยกย้ายกันแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังเป็นผอ.กีฬาอยู่ไงส่วนขวาสุดนะ นั่นคือ จูเลียนวอร์ดที่เป็นผู้ช่วยของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดปัจจุบันและในพอหลังจากเอ็ดเวิร์ดอำลาตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์นี้ จูเลียนวอร์ดก็จะขึ้นมานั่งตำแหน่ง ผู้อำนวยการกีฬาแทนดังนั้นตัวละครอยู่ครบครับ แล้วผมชอบความเห็นของ The Anfield Talk มากเลย The Anfield Talk บอกว่าโอ้โหพอเห็นภาพนี้แล้วนะตัวละครมาครบแบบนี้ คืนนี้พร้อมเลยครับ I'm so ready for that Paul Joyce tweet เดี๋ยวรอทวีตจาก Paul Joyce เลยนะในเรื่องของการว่าการเจรจาสัญญา หลังจาก พวกเราตัวละครที่ได้อยู่กันครบเนี่ยจะเจรจากันไปทางไหนนะคือเป็นการคาดเดาว่าโอ้โหถ้ามันรวมตัวกันขนาดนี้ แล้วจะไม่พูดคุยเรื่องสัญญากันเลยเนี่ย มันก็ประหลาดถูกไหม มันรวมตัวกันครบขนาดนี้เนี่ยตัวละครลับเนี่ยตัวละครที่เขาคุยสัญญากันถ้าไม่คุยกันเลยมันแปลก ดังนั้นก็เดี๋ยวให้รอติดตามกันดูเนาะว่าจะมีอะไรอัปเดตกันไหมหลังจากวันนี้ อาจจะมีอัปเดตก็ได้หรืออาจจะไม่มีอัปเดตก็ได้อาจจะมีอีกภาพนึงให้เห็นด้วย อันนี้ตรงบริเวณหน้างานน่าจะกินเลี้ยงกันเสร็จแล้วก็เดินออกมาแล้วก็ถ่ายรูปกัน ซึ่งนอกจากตัวละครลับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่กันครบนะยังมีเอียรัชด้วยเห็นไหมข้างหลังนะเอียรัชก็ไปในงานนี้ด้วย นะครับ โมซาลาห์ถูกสัมภาษณ์นะครับในงานดังกล่าวนี้ด้วยถึงประเด็นต่างๆคุณเมื่อวานเนี้ยนะถูกถามว่าเมื่อวานคุณโพสต์ IG เนี่ย เกี่ยวกับคุณต้องการที่จะเจอกับเรอัลมาดริดใช่ไหมนะซาลาห์ก็บอกว่าใช่อย่างที่ผมบอกแหละผมอยากจะเล่นนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งผมก็รู้ดีว่าเกมชิงนัดชิงมันยากอยู่แล้วนะแล้วก็การเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานง่ายมาดริดล้มทีมใหญ่มาหลายๆทีมในปีนี้ นะอย่างไรก็ตาม ซาลาห์ก็ยอมรับนะครับว่า ใช่ผมต้องการที่จะ it is revenge time นะครับก็คือเหมือนกับเป็นช่วงเวลาแห่งการล้างแค้นนะเพราะว่าเราจำกันได้เราโดนเรอัลมาดริดเล่นงานมาเมื่อปี 2018 ในนัดชิงนะมันเป็นวันที่เศร้าสำหรับเราทุกคนแฟนบอลลิเวอร์พูลดังนั้นไม่แปลกที่แบบซาร่าแกจะบอกว่าอยากจะ ล้างแค้นนะมีแค้นมีปมในใจอยู่อย่างไรก็ตามนะครับ ซาลาห์บอกว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสในพรีเมียร์ลีกก่อน นะเราต้องเจอกับสเปอร์ในสุดสัปดาห์นี้แล้วก็หวังว่าเราจะต้องเก็บ3แต้มแล้วก็หวังให้ซิตี้เนี่ย drop แต้มหน่อยสะดุดหน่อยนะอันนี้คือสิ่งที่ซาลาห์พูดเอาไว้ในงานแถลงข่าวนะครับแล้วก็จริงๆยังมีพูดประเด็นอื่นๆชมเจอร์เก้นคล็อปว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาพัฒนาฟอร์มมาจนถึงตอนนี้อะไรแบบนี้นะครับ นะ ทีนี้มาดูกันที่ เรื่องราวของซาดิโอมาเน่กันบ้างดีกว่านะครับก็มีรายงาน Exclusive นะครับจากทางแกมไบลี่นะเป็นนักข่าวสายตลาดซื้อขายนะวงในคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเขาเขียนลงในเว็บไซต์ The Anfield Watch นะครับเป็นคอลัมน์รายเดือนคอลัมน์ Exclusive นะว่าลิเวอร์พูลนะครับเตรียมยื่นสัญญาวัดใจซาดิโอมาเน่ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ไบ ลี่นะฮะเขาก็ ท้าความให้ฟังก่อนนะครับมาฟังข้อมูลจากเขาผมบอกเพื่อนๆเลยนะว่าข้อมูลของไบลี่เนี่ย มี ข้อมูลบางส่วนที่เรา เพิ่งทราบเลยก็ว่าได้เป็นข้อมูล Exclusive จริงๆนะฮะ เขาบอกว่า เมื่อปีก่อน ย้อนกลับไป1ปีนะในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลต่อสัญญากับฟันไดจำได้ไหมฮะ ต่อสัญญากับนักเตะหลายๆคนออกไป หลังจากต่อสัญญากับฟันไดได้เนี่ย หลายสัปดาห์หลังจากนั้นถัดมา ลิเวอร์พูลเริ่มได้มีการติดต่อไปยังเอเย่นของมาเน่ติดต่อไปยังเอเย่นของซาร่าเพื่อเริ่มทำการพูดคุยเบื้องต้นก่อน ว่าเอ้ย ซาร่า ต้องการค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะคุยเบื้องต้นไปมาเน่ต้องการค่าเหนื่อยเท่าไหร่นั่นคือซัมเมอร์ที่แล้วเริ่มคุยไว้เท่านั้นนะครับ ในดีลของซาร่าเนี่ยทุกคนรู้ดีว่าลิเวอร์พูลพยายามมองซาร่าเป็นเป้าหมายอันดับแรก ก็มีการคุยกันไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้ว่า ซาร่าและเอเย่นเนี่ยเรียกร้องค่าเหนื่อยราวๆ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่เราทุกคนก็รู้ดีว่าน่าจะเป็นไปได้ยากที่ลิเวอร์พูลจะมอบ 400,000 ให้กับซาร่าเพราะ เฟอร์กิลฟันไดที่ต่อสัญญาไปแล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ฟันไดได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ครับฟังให้ดีนะฮะฟันไดได้รับค่าเหนื่อย 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่จะมีออปชั่นเพิ่มนะฮะก็คือ พอหลังจบซีซั่นนี้ในซีซั่นหน้าฟันไดจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มจาก 250,000 เป็นจาก 220,000 เนี่ยเป็น 250,000 ก็คือเพิ่มจากเดิมอีก 30,000 คือมันเป็นออปชั่นที่เพิ่มเป็นเหมือนไต่บันไดอ่ะให้เพื่อนๆนึกภาพนะ เพิ่มให้ก่อนขั้นนึงจบปีนึงเพิ่มเป็น 250,000 อะไรแบบนี้ นะครับ ขณะที่มาเน่นั้นนะครับตามแหล่งข่าวที่ได้รับมาไบลี่บอกว่ามาเน่เนี่ย ลิเวอร์พูลทราบความต้องการและมาเน่เรียกร้องอยู่ที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เท่ากับว่าสิ่งที่มาเน่เรียกร้องเนี่ย ต่ำกว่าที่ซาลาห์เรียกร้อง 100,000 ซาลาห์ต้องการ 400,000 มาเน่ต้องการ 300,000 นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่นับซาลาห์เรานับแค่มาเน่ สิ่งที่มาเน่ต้องการก็จะเป็นค่าเหนื่อยที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรอยู่ดีอยู่ที่ 300,000 ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยฝ่ายบริหารของลิเวอร์พูลนะครับได้มีการแจ้งไปยังมาเน่แล้วว่ามาเน่เดี๋ยวหลังจบซีซั่นนี้นะเดี๋ยวเราจะยื่นสัญญาให้กับคุณรอกัน เรามาลุยกันให้จบซีซั่นนี้ก่อน แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะครับว่า สิ่งที่ลิเวอร์พูลบอกกับทางซาร่าไปเนี่ยว่า บอกกับทางมาเน่ไปว่า เดี๋ยวจะยื่นให้ในซัมเมอร์นี้เนี่ยจะให้ตามที่มาเน่ต้องการหรือเปล่าไม่มีอะไรการันตีได้ มีความเป็นไปได้สูงครับว่าคงจะไม่ได้ให้ 300,000 อย่างที่มาเน่ต้องการ อาจจะให้ได้ประมาณเท่าที่ฟานไดได้นี่แหละ ประมาณนั้นอาจจะไม่เกินฟานไดเพราะมันเป็น tier ระดับเดียวกันเลยไงมาเน่ฟานไดมันคือ tier ผู้เล่นระดับ top ของทีม ก็น่าจะต้องได้ประมาณนี้นะครับ กันนั้นเนี่ย ฝั่งมาเน่ครับเรามาดูมุมมองฝั่งมาเน่บ้างฝั่งมาเน่ยังมีความสุขดีกับลิเวอร์พูล ใจลึกๆยังอยากอยู่ลิเวอร์พูลต่อตอนนี้ยังพยายามเลี่ยงความสนใจจากทีมอื่นๆอยู่คือยังรอลิเวอร์พูลอยู่คือแกรักลิเวอร์พูลแหละถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยไบลี่บอกว่าสัญญามาเน่ยังมีความเป็นไปได้นะ ว่าอาจจะ เจรจาต่อรอง หาข้อตกลงตรงกลางกันได้ยังมีมุมนั้นอยู่ท้ายที่สุดเรื่องนี้นะครับ ที่ค้างคาอยู่เนี่ย พวกสัญญานักเตะที่ค้างคาอยู่ FSG คงจะมอบค่าเหนื่อยในระดับที่ FSG มองว่าเหมาะสม และไม่พังเพดานค่าเหนื่อยเท่านั้น แต่จากการที่ล่าสุดคล็อปเพิ่งต่อสัญญาไปด้วยเชื่อว่าเดี๋ยว FSG ก่อนจะทำอะไร ก็จะต้องมาขอคำปรึกษาเจอร์เก้นคล็อปก่อนแน่ๆคงไม่ได้ทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่น คงจะขอคำปรึกษาคล็อปก่อนว่าเฮ้ยคล็อปมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับก็นี่คือ คอลัมน์แล้วก็เนื้อหา ข้อมูล Exclusive จากทางแกรมไบลี่ที่นำมาฝากเพื่อนๆถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ นะ นอกจากนี้เนี่ยมีเนื้อหาจากทางเดวิดลินช์ด้วยนะครับเขียนในเว็บไซต์ Anfield Watch เช่นกัน นะครับว่า ปกติแล้วนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลจะมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งอ่ะ ย้อนไปนัดชิงปี 2018 ที่ชิงในที่เคียฟใช่ไหมแต่ลิเวอร์พูลเนี่ย มีเวลาว่างครับช่วงนั้นพอบอลลีกมันเตะจบแล้วปุ๊บ ลิเวอร์พูลก็ไปตั้งแคมป์กันที่สเปนที่มาเบยา ตั้งแคมป์เสร็จ อยู่กับอุณหภูมิที่มันอุ่นๆหน่อยแล้วก็บินไปเตะที่เคียฟปรากฏว่าลิเวอร์พูลแพ้ มาดริด 1-3 เมื่อปี 2018 จากนั้นปี 2019 เราเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลก็ยังไปเก็บตัวที่มาเบยาที่สเปน นะ แล้วก็ มาชิงที่กรุงมาดริดเลยนะครับก็มีเวลาประมาณ 7-8-9 วันเนี่ย เก็บตัวก่อน แล้วก็ได้แชมป์ครับปี 2019 ชนะสเปอร์ 2-0 ใช่ไหม ซึ่งถ้าดูจากอย่างเงี้ย ปกติลิเวอร์พูลก็ควรจะต้องไปตั้งแคมป์กันที่สเปนอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะก่อนนัดชิงสมมติจบพรีเมียร์ลีกเสร็จก็ไปตั้งแคมป์กันแต่ ครั้งนี้ไม่น่าจะไปได้เพราะ พรีเมียร์ลีกนะครับ มันจบประมาณวันที่18ใช่ไหมนัดสุดท้ายที่เราเจอกับวูฟแฮมป์ตันและ ช่วงเวลา gap ก่อนจะถึงนัดชิงชนะเลิศวันที่28เนี่ยมันเหลือเวลาแค่ 8-9 วันเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่น่าไปที่สเปนครับ เขาบอกนะ เดวิดลินบอกว่าน่าจะอยู่ที่ AXA Training Center ต่อเพราะว่ามันมี เรื่องของ โปรแกรมต่างๆนานาที่มันอัดแน่นคือมันไม่ได้ว่างเหมือนตอนนั้นที่มันว่างเป็นแบบหลักเกิน10วันอะเข้าใจไหม ดังนั้นรอบนี้อาจจะอยู่ที่ AXA Training Center ซ้อมต่อไปเช่นเดียวกับมาดริดมาดริดก็เตะวันสุดท้ายวันเดียวกับลิเวอร์พูล ดังนั้นก็ทั้ง2ทีมไม่น่าที่จะมีการตั้งแคมป์อะไรก็ซ้อมในแคมป์ของตัวเองที่เมืองของตัวเองและเดี๋ยวรอบินไปเจอกันที่ฝรั่งเศสเลยอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับยังมีข่าวสารอื่นๆมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Swift นะครับ Power Your Up นะครับกับรถคันนี้นะฮะที่มีดีไซน์สปอร์ตโดดเด่นนะครับประหยัดน้ำมันด้วยแพลตฟอร์มเป็น Hardtech แล้วก็เป็น Dual Jet นะครับที่มีความคงทนขับขี่ได้คล่องตัวนะครับสนใจสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki นะครับซึ่งการันตีความนิยมยอดขายกว่า 140,000 คันนะครับ ก็มาดูกันที่ ชูอาเมนี่กันบ้างนะครับนะก็เตรียมที่จะ ย้ายนะฮะ ออกจากโมนาโกในช่วงซัมเมอร์นี้ครับยังคงอัปเดตกันต่อเนื่องและรอบนี้ครับสื่อที่รายงานนะครับเป็น RMC Sport สื่อดังในประเทศฝรั่งเศสที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงนะครับ เขาบอกว่า ดูทรงแล้วนะฮะไม่ว่ายังไงก็ตามซัมเมอร์นี้ ชูอาเมนี่ไปแน่นอนเจตนาชัดเจนว่าต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ ในต่างแดน แต่ก็อาจจะไม่ปิดโอกาสอาจจะมี PSG อีกทีมนึงถ้าเกิดว่าจะย้าย ในประเทศตัวเองในฝรั่งเศสก็อาจจะเป็น PSG แต่ถ้าไม่ใช่ PSG ก็คือจะไปต่างแดนเลยอาจจะเป็น สเปนอย่างเช่นมาดริดที่เป็นข่าวอยู่ หรือถ้าเป็นอังกฤษเนี่ย RMC ระบุมา2ชื่อครับก็คือเชลซีกับลิเวอร์พูลที่เป็นทีมเต็งนะ ดังนั้นให้จับตาดูกันในซัมเมอร์นี้ครับดูทรงแล้วน่าจะได้ย้ายแน่ๆนอกจากนี้ครับยังมีรายงานจาก Sky Sport ด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูล อาจจะมีความสัมพันธ์ ที่ดีกับเอซีมิลานในอนาคตด้วยเพราะอะไรฮะเพราะว่าล่าสุดครับ Redbird Capital นะครับ หุ้นส่วนเล็กๆครับของ FSG นะไม่ใช่ของลิเวอร์พูลนะแต่ หุ้นส่วนของ Redbird เนี่ยเราทุกคนทราบกันดีว่าเป็นหุ้นส่วน 10% ของ FSG เนี่ย ล่าสุด Redbird ได้มีการทำการยื่นข้อเสนอ 850 ล้านปอนด์นะครับให้กับทาง AC มิลานเพื่อขอซื้อครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย AC มิลานกำลังประกาศรับข้อเสนอการซื้อสโมสรอยู่ นะดังนั้นก็รอดูครับว่าการยื่นเข้าไปเนี่ยเอซีมิลานจะรับข้อเสนอจากทางเรดเบิร์ดไหมถ้าสมมติเอซีมิลานรับข้อเสนอจากเรดเบิร์ด850 ล้าน เรดเบิร์ดก็น่าจะเป็นเจ้าของใหม่ของเอซีมิลานทันทีและ นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอซีมิลานขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ <laughs> นะอาจจะเป็นทีมพี่ทีมน้องอะไรแบบนี้เลยนะ ก็รอติดตามกัน ทิ้งท้ายกันที่ฮาร์วีย์ เอเลียตนะครับหลายๆคนคิดถึงครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ในช่วงสำคัญของซีซั่นแล้วก็เป็นตัวเลือกอันดับท้ายๆเจนคอปยังไม่อยากส่งลงนะฮะเพราะว่า ต้องส่งพวกตัวจริงหรือว่าตัวสำรองที่สำคัญกว่าลงก่อนเพราะว่านี่มันสำคัญทุกนัดแล้วมันคือ ถ้าจะเป็นนัดชิงชนะเลิศทุกนัดแล้วหลังจากนี้นะฮะ แต่ว่าเอเลียตเนี่ยล่าสุดก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกเสื้อเบอร์67นะครับ โดยฮาวิเอเลียตบอกนะครับว่าอย่างแรกเลยจริงๆเขาชอบเบอร์7เพราะว่าเขาชอบหลุยส์ซัวเรสนะชอบมากๆนะหลุยส์ซัวเรสเนี่ย แต่ด้วยความที่เขาเป็นนักเตะดาวรุ่ง เขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย จะใส่เบอร์7เลยมันเป็นไปไม่ได้ จะมาสวมเสื้อเบอร์น้อยๆเลยเป็นไปไม่ได้มันต้องรอเวลาก่อน รอเวลาอีกพอสมควรเลยแหละ เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ดังนั้นเสื้อที่ว่างอยู่เนี่ย มันมีเบอร์67ว่างอยู่ซึ่งมันมีเลข7นะจะเป็นคนชอบเลข7และเมื่อมองไปที่เทรนต์เอ๊ะเทรนต์ใส่เบอร์66ก็สวยดีนะ แล้วเขาเป็นปีกอะ เทรนต์เป็นแบ็คอะเทรนต์66แล้วถ้าเขาเล่นปีกขวาด้านเดียวกันเป็น67เลขมันก็เรียงกันอยู่ ก็คือมี inspiration หรือว่ามีแรงบันดาลใจมาจากทั้งเทรนต์และก็ซัวเรสนั่นเองเป็นการผสมผสานนะฮะ <laughs> ระหว่างเทรนต์กับซัวเรสเลยได้มาเป็นเสื้อเบอร์67นี่คือที่มาฮะสำหรับที่ฮาร์วีย์ เอเลียตบอกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับนะแล้วก็ใครที่สนใจสั่งเสื้อนะครับก็อย่าลืมนะครับเสื้อช่องของผมนะครับเปิดพรีออเดอร์ถึงวันที่17พฤษภาคมเท่านั้นนะครับ ไปที่แอดไลน์ @kodact.shop นะครับหรือสแกน QR code ก็ได้ นะ โอเค วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ